สวัสดีครับ พบกับพี่จ่าแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับที่อยากจะทำคลิปแต่ไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งนิดนึง วันนี้ขออนุญาตเปิดตัวเลยแล้วกันนะครับยี่ห้อ แฟนทูนะครับเป็นพัดลม สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งมี สอง หัวนะครับ ปกติพัดลมทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่หัวเดียวถูกต้องไหมครับ นี่เป็นหัวที่ออกแบบมาแบบ อิสระเมื่อก่อนเคยทำแบบรุ่นที่หัวชนกัน ซึ่งแรงดูดลมเนี่ยมันไม่ balance นะครับทำให้ลมไปไม่ไกลนะครับไม่ล้อเอ่อทำให้ ไม่โอเคอ่ะทีนี้เราก็เลยออกแบบใหม่เป็นสองหัวแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่จ่าจะเริ่มเปิดให้ดูนะครับ ตัว control นะจะอยู่จุดเดียวกันทั้งบนทั้งล่าง เราต้องการเปิดทั้งบนก็ได้นะครับ เปิดอ่ะเบอร์ที่แค่เบอร์หนึ่งนะครับ เราต้องการให้หมุนรอบทิศทางก็จะมีปุ่มสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้พี่จ่ายังไม่เปิดสวิตช์นะครับ มันจะหมุนได้แค่เพียงแค่ประมาณหกสิบองศาอ่าประมาณนี้ แต่เย็นมากครับ เย็นมาก อ่าเห็นไหม ตอนนี้ยังไม่ได้หมุนรอบตัวนะครับ ทีนี้พี่จ่าจะปรับปุ่มให้หมุนรอบตัวอ่าเขาจะทำงานเขาเอง ถ้าเราต้องการแบบที่สูงนะครับ อย่างนี้ ปรับได้เหมือนพัดลมทั่วไปนะครับ แต่ว่าข้อพิเศษข้อดีของมันก็คือมันสามารถหมุนได้รอบตัวเลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับพวกห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเปิดแอร์ทำให้ประหยัดแอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะมันก็จะ ชะลอตรงนี้อ่ะเบรกให้เดี๋ยวมันก็จะหมุนมา ให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังไม่หมุนนะเพราะยังไม่ได้เปิดนะครับ ตัวล่างไม่ได้เปิด เปิดแต่ตัวบนให้ดูเฉยๆมาแล้วครับเห็นไหม นี่เลย เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่พิจารนี่เองเราเปิดตัวที่สองนะครับข้างล่าง นี่เลยตัวนี้ก็ทำงาน รอบตัวเลยนะครับ ใครที่อยู่ในห้องประชุมสำนักงานต่างๆ หน่วยงานเทศบาล หรือว่าหน่วยงานราชการอื่นๆหรือหน่วยงานเอกชนที่ต้องการ เอาพัดลมนี้ไปใช้ อย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ ที่มีห้องแอร์อยู่ในออฟฟิศนะครับ ก็สามารถไปตั้งไว้ตรงกลาง แล้วก็ ทำให้ห้องแอร์ของท่านเนี่ยลด ประหยัดไฟมากขึ้น เนื่องจากว่าพัดลมตัวนี้ช่วยกระจายความเย็นในห้องนั้นนะครับ และสเปคของมันนะพี่จ๋าขึ้นให้ดูนะครับสเปคของพัดลมตัวนี้นะครับ ประหยัดไฟนะครับ ตอนนี้คือได้มอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ใบอนุญาตได้มอกจากโรงงานอุตสาหกรรม อนุญาตให้ จำหน่ายได้นะครับ นี้ชุดนี้นะครับจะเปิดตัวที่ สามพันเก้าร้อย ครับ สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวแทนก็จะมีเลทให้นะครับสำหรับลูกค้าทั่วๆไปต้องการใช้งานไม่แพงนะครับ ไม่แพง คิดซะว่า ด้านละพันกว่าบาทนะครับ กับการออกแบบที่ค่อนข้าง แปลกประหลาดชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็วัตถุดิบวัสดุต่างๆเนี่ยที่เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เหล็กตัวนี้นี่แล้วก็วัสดุฐานแข็งแรงทนทานขึ้นเหยียบได้เลย นี่นะครับ ประกอบง่ายนะครับ ประกอบง่ายน้ำหนักก็ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะน้ำหนักเบาประมาณนี้เอง นี่นะครับ พัดลมสามร้อยหกสิบองศายี่ห้อ แฟนทูนะครับ ติดต่อพี่จ่าเข้ามาได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ หรือในข้อความส่วนตัวสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่ต้องการเอาไปจำหน่ายหน้าร้าน หรือเป็น pre-order ก็ติดต่อเข้ามาในข้อความส่วนตัวพี่จ่าได้เลยนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะฮะ ถ้าจำนวนเยอะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราทำผลิตส่งอยู่หลายพันตัวนะครับออเดอร์เข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้ของใหม่ๆแปลกๆนะครับไปทำตลาดก็ยินดีเข้ามาคุยพี่จ๋าได้ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะครับ ห้องนี้อาจจะเสียงก้องนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่จำกัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิดตัวที่ ที่เร่งด่วนอยู่นะครับ เราทำโปรเจกต์นี้มาประมาณปีกว่า โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานเพิ่งทำเสร็จนะครับ แล้วก็ทำเรื่องขอใบอนุญาตอะไรต่างๆ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อยากให้พี่น้องได้ใช้ของที่ดีมีคุณภาพมีมอกรองรับนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับแฟน ทู Electric นะครับ ตัวนี้แล้วจะมีรุ่นใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นรุ่นรีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเอ่อเป็นระบบ manual นะครับ นี่แค่เบอร์หนึ่งนะฮะพี่น้อง นี่แค่เบอร์หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะปรับให้เร่งไปที่เบอร์สามไปเลย โอ้โห นี่เอ้ย สุดสุด สุดครับ ลมนี่เย็นเจี๊ยบเลย เหมาะมากสำหรับห้องแอร์แล้วก็ห้องโล่งทั่วไปนะครับ ที่แบบเอ่อเป็นการประชุมขนาดใหญ่นะครับ หรือท่านที่อยู่ที่สูง หรือที่ต่ำนะครับ อยากจะนอนพื้นก็ใช้ตัวล่างก็ได้ ใครที่นอนเตียงสูงก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปหาฐานรองนะครับ หรือไม่ต้องไปตั้งให้เกะกะ เห็นไหมลมแรงมากเลย อ่าทีนี้พี่จ่าจะให้มันหมุนแค่ แค่ หกสิบองศานะครับ มันก็จะหมุนอยู่แค่นี้นะครับ สมมติว่าฝั่งนี้เป็นคนนั่งอยู่ ฝั่งนี้ก็มีคนนั่งอยู่ประชุมนะครับลักษณะเวทีด้านนู้นก็ฝั่งนู้นก็ได้พัดลม ฝั่งนี้ก็ได้พัดลมนะครับ มันก็หมุนอยู่แค่องศาของมัน หกสิบ องศาตามพัดลมปกตินะครับ คือเราไม่ได้ให้ให้หมุนรอบตัว เห็นไหม ประมาณนี้ นี่นะครับมกเรามีเรียบร้อยนะครับนาทีเข้ามา มี เครื่องหมายมกนะครับ อ่าปิด โอ้โห เสียงนี่ นี่ครับเครื่องหมายมกเลขการค้าเรานะครับผลิตประเทศไทยนะครับ นี่ พัดลมรุ่นนะครับ high low รุ่นนี้คือ high low สูงกับต่ำนั่นเองนะครับ แรงแรงไฟฟ้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านเรานี่แหละครับ ความถี่กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมกำลังไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ น้ำหนักพัดลมอยู่ที่ สิบ กิโลนะครับ สิบ กิโล นี่เลยเครื่องหมาย มีเครื่องหมายการค้าทั้งหมดนะครับ วันเดือนปีผลิตวัน วันที่สี่นะครับ เดือนมีนาที่เราผลิตออกมานะครับ ที่ภูมิอากาศรายละเอียดต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พี่จ๋าก็ขึ้นโบรชัวร์ให้ในคลิปด้วยนะครับ คงประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับยี่ห้อแฟนทูเป็นพัดลมสามร้อยหกสิบองศาที่ออกแบบมาเพื่อ ความแปลกใหม่และคุณภาพเยี่ยมจากพี่จ๋าสวัสดีครับ